นะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่แล้วก็ต้นดีนะครับ บรรทุกหนัก ขึ้นเขาดีกว่าเดิมนะครับ ปกตินะครับ เครื่อง 3,000 เครื่อง 2.4 เครื่องรีโว 2.4 2.8 เครื่อง 3,000 ดีแม็ก 2,500 นะครับ ปกติเนี่ยออกตัวมันจะชะโลสโลมันอืดๆอื้อๆยังไงไม่รู้นะ แต่พอใส่เฟืองไปแล้วมันก็จะทะยานเลยครับปู๊ดปู๊ดเลยครับ แล้วก็บรรทุกดีกว่าเดิม ขึ้นเขาปกติก็ดีแล้วนะ ขึ้นเขาปกติก็ดีแล้ว ขึ้นเขาดีกว่าเดิมนะครับ ต้นดี กลางท้ายเดินนะครับ ปลายไหล ต้นนี้บรรทุกได้ 2-3 ตันนะครับ สบายๆ เพิ่มแรงฉุดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น รอบปลายไหลๆ เครื่องเงียบนะครับ พี่มาจากไหนนะครับ อ๋อ เนี่ยครับ พี่เขาบอกว่ารู้อย่างนี้มาเปลี่ยนนานแล้ว <laughs> ครับพี่ โอ้ขอบคุณมากนะครับ มาจากสุพรรณนะครับวันนี้ ก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็อาการอืดนะ ลองไปขับดู 5 เกียร์ 3,000 หรือว่า 2,500 หรือว่า 2.4 2.8 ที่เป็นวีโก้นะครับD4D เมื่อวานนี้ก็มาจากลพบุรีนะครับ ปกติผมขับดูนะ เฟืองท้ายผมจะขับรถผมจะขับดูทุกคันเลย ว่ากำลังรถแบบไหนแบบไหนนะครับรถแต่ละคันไม่เหมือนกันจริงๆ พอใส่ไปแล้วปุ๊บ โอ้โห ตีนต้นนี้อารมณ์เหมือนแบบ มันดึงๆนะครับปื๊ดปื๊ดนะครับ ปกติมันยังเงื้องรอบสูงๆเงื้องออก แต่ว่าเราใส่เฟืองไปแล้วออกตัวดีขึ้นครับขับสบายขับสบายนี่มาอันดับหนึ่งเลยนะครับสบายมาก ก็เปลี่ยนไปแล้วก็รอบเครื่องเท่า 6 เกียร์เลยนะครับ รอบต่ำๆมันขึ้นเขาสบายบรรทุกสบายนะครับ ออกตัวดีพุ่งนะครับพุ่งทะยาน ปกติมาอืดๆนี่แหละมาอืดๆเลยช้าๆ slow slow เลย พอใส่เฟืองท้ายไปเลยพุ่งปุ๊ดเลยนะครับปลายไหลๆเน้นประหยัดน้ำมันกลางท้ายเดินไหลๆขับสบายๆนะครับ ประมาณนี้เฟืองท้ายเนี่ย ตัวสำคัญเลยครับ ตัวจำเป็นมากนะครับ ท่านใดที่ว่าเคลื่อนคลิปมาผ่านแล้วก็อย่ามองข้ามกันนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ แล้วก็ มาจากแดนไกล วันนี้ก็ทำรถไปหนึ่งคันนะมาจากอุบลนะครับ มาจากอุบลมาจากสกลนครนะครับ วันนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนค้ำจุน ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ